สวัสดีครับผม ฟาร์มหนูพุกยักษ์เชียงรายครับผม วันนี้ก็ มาแนะนำนะครับ ว่า เลี้ยงหนูยังไงนะครับ ให้ได้กำไรนะครับผม นะครับ อันดับแรกเลยก็ ต้อง เน้นเลี้ยงแบบว่า ผสมผสานนะครับผม นะครับ อย่าเลี้ยงแต่หัวอาหารอย่างเดียวนะครับ ถ้าหัวอาหารนี่ถ้าเรา เลี้ยง ถ้าไม่ใช่ว่าเลี้ยงขายพันธุ์อย่างเดียวนี่ ถ้าว่าเลี้ยงขายเนื้อเนี่ยขาดทุนแน่นอนนะครับ ถ้าคุณแต่หัวอาหารแพงๆอาหารกบอาหารปลาดุกอาหารหมูนมอะไรเงี้ยครับ ถ้าท่านไม่เลี้ยงแบบผสมผสานเนี่ย ขาดทุนแน่นอนครับ กำไรแทบมองไม่เห็นนะครับ แล้วก็ต้องให้มองตลาดหนูเนื้อเป็นหลักนะครับนะผม นะครับ แล้วเราก็ เน้นลดต้นทุนคือ ใช้ เลี้ยงแบบผสมผสานก็คืออาจจะมีอาหาร โปรตีนจาก อาหารสัตว์นะครับผม แล้วก็อาหารจากธรรมชาตินะครับ เช่นข้าวโพดข้าวเปลือกอะไรของเราเนี่ยครับนะครับผมปลายข้าวอะไรลำลืมอะไรเงี้ย นะครับ มันสำปะหลังอะไรครับแต่ว่ามันนี่ต้อง เอาตากแห้งก่อนนะครับงั้นหนูจะท้องอืดเลยครับต้องหญ้าหวานอิสราเอลอะไรเงี้ยครับเราก็ ปลูกไว้ครับในปงในเปียเนี่ยปลูกไว้นะครับหญ้าพวกนี้ โปรตีนสูงนะครับแล้วก็ แพร่พันธุ์เร็วมากนะครับผม ยิ่งตัดยิ่งแตกกอนะครับหญ้านะครับ แล้วก็ช่วยเรื่องระบบลำไส้ ของหนูด้วยนะครับนะผม ไม่ให้เขาท้องผูกท้องเสียอะไรครับนะผมขนเขาจะสวยด้วยนะครับหนูเขาชอบกินหญ้านะครับผมนะครับผม นะครับ เราต้องเลี้ยงแบบผสมผสานนะครับถ้าเลี้ยงหัวอาหารอย่างเดียวนี้ ขาดทุนแน่นอนผมว่านะผมคิดผมนะ คนอื่นคิดยังไงผมไม่รู้นะครับ แต่ผมว่า เราต้องเลี้ยงแบบผสมผสานนะครับแล้วมุ่งตลาดหนูเนื้อเป็นหลักครับ นะครับเพราะว่าหนูเนื้อเนี่ย ยังไงก็ไม่พอขายครับ คนกิน หมดไปแล้วเขาสั่งซื้อใหม่เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าพ่อแม่พันธุ์นี่จะมีสิทธิ์ ที่ว่า นานๆไปก็จะมี ตันบ้างนะครับผม ก็คือไม่เหมือนกับไม่ถึงว่าตันครับคือว่ามันจะขายยากนะครับ ถ้ายิ่งเราเป็นฟาร์มใหม่อะไรเงี้ยไม่มีการโฆษณา present ฟาร์มของตัวเองอะไรเงี้ยความน่าเชื่อถือของฟาร์มแล้วก็ มันไม่มี มากเพียงพอเหมือนฟาร์มใหญ่ๆเขานะครับ ฟาร์มใหญ่ๆเขาพูดยังไงเขาก็ พูดยังไงคนก็เชื่อหมดคนก็สั่งซื้อพ่อแม่พันธุ์หมดนะครับ จะบอก2ตัวโล3ตัวโลอะไรเงี้ย นะครับ คนก็เชื่อหมดนะครับแต่ถ้าว่าเราบอกว่า ฟาร์มเราก็ทำได้ซึ่งเราซื้อจากฟาร์มใหญ่มาเหมือนกันให้อาหารเหมือนกันอะไรเงี้ย ร้อยทั้งร้อยไม่มีใครเชื่อเรานะครับ ถ้าเราเป็นฟาร์มใหม่ๆนะ ทั้งที่พ่อแม่พันธุ์อันเดียวกัน จุดเดียวกัน ถ้าเราให้เราโพสต์คงรถขายเนี่ย ไม่มีใครหรอกครับ จะมาซื้อเรา ราคาแพงๆที่เราซื้อ เราจะซื้อตัว200 300เองเนี่ย2 เดือน200 300อะไรเงี้ย นะครับ ให้เราไปขายราคาเดียวกับเขาเนี่ย รับรองเลยขายไม่ได้ครับ ผมก็เคยละเมื่อก่อนนะครับ ขายไม่ได้ <laughs> ที่จะซื้อมาขีดละ100เราโพสต์ขายขีดละ100เงี้ย เขาพันไซโลขึ้นเลยครับ ไม่ได้ครับนะครับผม แทบไม่มีคนมาถามไม่มีอะไรเลยนะครับผม นะครับ ขนาดเมื่อก่อนผมขายขีด50 บาทไม่มีคนซื้อนะครับ <laughs> พ่อแม่พันธุ์นะครับผม นะครับ นะเราต้องมุ่งเน้นตลาดตรงนี้เป็นหลักนะครับ ถ้าอย่างเงี้ยเราเลี้ยงไม่พอขายแน่นอนนะครับ จะมีลูกค้าวิ่งหาเรานะครับ ตลอดนะครับ ราคาเราก็ขายราคากลางๆตามบ้านแถวบ้านเรานะครับ ก็ ลองเอาไปใช้ดูครับผมนะครับ ผิดถูก อันนี้ผมเล่าจากประสบการณ์นะครับผมไม่ได้พาดพิงใครนะครับ ก็ ขอให้ท่านก็เก็บไปคิดดูนะครับเอาไปลองทำดูนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ